ดู คนงานครับนั่งรองานเป็นหมื่นเลยครับ ครับตอนเช้าประมาณนี้นะครับ คนงาน มีทั้งซ้ายทั้งขวาเลยครับนู่นครับคนงาน กีบหมูครับกีบหมูมินบุรี ฮัลโหลนี่
มาอ๋อ เดินเล่น เร็วๆรถติด เร็วรีบ ปิดให้พ่อเลย
งานเยอะแยะครับตอนเช้า ครับนู่นนะ จีบหมูครับจีบหมูนี่นะจีบหมู ดูคนงานครับเป็นหมื่นครับนู่น เช้านี่ครับ จีบหมู